สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสพาโชค มื้อนี้ตอนเย็นๆสพาโชคก็แวะมาหาคุณตาฝันแม่นครับ มาเยี่ยมเล่าคือเก่าล่ะครับ ก็ไปมาเยี่ยมกันยงสิละมาเรื่อยๆ ครับมาคุยกับเล่าครับ หาลังเทียเล่าฝันหาลังเทียเล่า เฮ็ดเลขน้ำตาเทียนจังซี่นะครับหาลังเทียเล่าก็เฮ็ดเลขผ่าก็เลยต้องมาคุยกับเล่าก่อนว่ามื้อใดเราสิเฮ็ดเลขน้ำตาเทียนมื้อใดเราสิ เฮ็ดได้หวยบึ้งหวยหยังกับอันนี้ก็คุยกันไปเรื่อยๆแหละครับก็ พี่น้องก็ลองตามสพาโชคมาเบิ่งครับตอนนี้คุณตาเราก็อยู่นี่แหละครับพอดีมาฮอดเราก็นั่งอยู่นี่ครับ อ้าวสวัสดีครับ
เออ สวัสดี
เพลงไหนน้ออ้าวมื้อนี่ ฝันดีเราไป
เพราะมันฝันอยู่ฝันมาขึ้นนะซ้ำนี่อยู่
โอ้ฝันเมื่อคืนนี่ซ้ำติ
กับตองวดเพิ่นถ้าอันเว้าให้ฟังเพิ่นว่ามันจะเว้าให้ฟังแต่นึงอยู่แม่นบ่
โอ้
35ไหม
โอ้จำบ่ได้จำบ่ได้
ที่ อัน35มันตั้งแต่ตองวดจักมันสิแม่นบ่แม่น
เออแต่ว่าฝันแล้วล่ะติ
บ้านนี้มันต้องมาฝันเมื่อคืนนี้
เออฝันเมื่อคืนนี่ฝันไว้อย่างไรเนาะบัดนี้เนาะ
มาท่วมพอดีนะว่าไอ้อันนั้นมาเนี่ย
โอ้
พอดีมาแบบ มันมีไอ้หนึ่งน้อยๆดำๆนำทางมา มันคล้ายๆกับลานได้ดอกไม้
อืม
มันก็เป็นเบาหรือนี่มันน้อยนี่ของบ้าน น้อยๆดำๆซื้อมันคนผู้น้อย
เออใหญ่แล้วล่ะติ
มันใหญ่พอแห้งพอดี
ครับครับ
มันหลดอันเฮ็ดกระดาษ สัตว์มาอันตองวันเนาะ มันเฮ็ดแหลมๆมันหลดสัตว์ปางเสียมันอยู่ผุนวันทางเพิ่นมันหลดสัตว์มาแล้วมาหาข่อยพี่จะได้บัดนี้
โอ้
ติว ริ้วริ้วเร็วริ้วเร็วมาเจิดมาง้อมาง่องมาหาแนมเหรอแนมเถอะดิ
เออ
ไม่มันสิมาใส่ตาคนที่นี่นี่ว่าซั่นแล้วมันเฮ็ดมาจังไดนี่ว่าซั่นมันล่ะคือจังมันเป็นลมนี่บาดนี่มันล่ะพัดลมมากุดพัดแล้วปลิววับแบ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 บเนี่ยเลยเหลียวเห็นเถอะนี่
ครับ
เหลียวเห็นน่ะมันเป็นตัวเลขนะหางเลขสีดำ
โอ้เป็นตัวเลขเลยติ
มันเป็นตัวเลข บ้านนี่ พัด มันก็บ่ทันได้ลงแล้วมันก็ไปไกลก็บ่นำไปได้บาดนี้ แต่ว่าหังเห็นแล้วล่ะบ่นำไป
อืม
มันเป็น35
โอ้เห็นเป็น35เลยติ
มันเป็น35มันเป็นเงาอยู่ในกระดาษกระดาษเป็นแผ่นพุ่นเนาะกระดาษสมุดนั่นล่ะ
โอ้อันนี้เป็นตัวเลขเลยต้นบ่ได้ตียากเด้เนาะ
มันเป็นตัวเลขเลย เขาเข้าเลี้ยวไปมันเห็นเป็นตัวเลขมันปิวพอแล้วมันชัดเนี่ยมันปิวมันพื้อออกเลย
โอ้
มันบ่แม่นเลขตัวน้อยเนาะเลขตัวใหญ่เด้
โอ้35โมงโก้งเลยติ
35โมงคงนี่มันบ่แม่นเลขที่ดีบ่เนาะบาทนี่ว่าท่าน คิดอยู่ในใจอยู่ในคำฝันนั่นดิ
ครับผมโอ้ในฝันวันเอาไป
ในฝันบ่ท่านหูเมียดิ ห่างจักแม่นไปหยัง
อืม
ว่าสินำไปเบิ่งห่างยางไปเรื่อยๆเอาไปมาหลอดมาทางเฮียนมันเลยหูเมีย
ครับ
หูเมียก็ว่าเอามันนั่นสิบอกเลขที่มันจังไดว่าซั่น
อืม
ก็จื้อแล้วก็เลยมาเขียนไว้ซั่นเนาะ
โอ้เขียนไว้เรียบร้อยเลยติ
เขียนไว้ก็เลย มันแม่นว่าซั่น มันบ่แม่นก็แล้วไปว่าซั่น
ห่วยมันเก่าแน่นอนบ่ได้เนาะ
ก็บ้าตื่นยามมื้อเช้ามา เมาล็อกเบิ่งนะ
โอ้เอาล็อกมาเบิ่งยามมื้อเช้า
มาล็อก เอาล็อกมาเบิ่งมันสิมีบ่เลขวันอังคารว่าซั่น
ครับผม
35โมงกงแล้วเว้ย
โอ้เลขวันอังคารนี่ 35โมงโก้งเลยติ
โอ้ ย ไม่เข้าเลขวันปับเลยเว้ย
โอ้
นานน้อยมันสิบ่แม่นอีหลีซะบ่น้อบาดนี่ฟันเล่นๆก็เป็นอีหลีก็มีดีว่าซั่น
ห่วย มันสิเอาแน่นอนบ่ได้ติเนาะ
<laughs> ดอกแน่นอนบ่ได้ดิ
อืม
บาดนี้อันว่าอันฝันตะตองว่าเนาะ
ครับ
บาดนี้ฝันเมื่อคืนนี่มันเป็นซี่เมื่อวานเดี๋ยวเขามาปองไข่
อืม ครับ
เขามาปองไข่ คนบ้านโน้นมันมานั่งอยู่นี้
ครับ
นั่งอยู่นี้ <coughs> บาดนี้มันเอาห่อดอกไม้ว่างไว้ถงยางมันเอาออกมาถงยางมันกระปูอยู่นี่แหละ
ครับ
มันบ่ได้เอาจานออกมาให้มันฆ่าหาพระให้มันอยู่
อืม
มันขอพระ พระหยังเก่าไปแขวนข้อให้หลานมัน
เออ
บาดนี่ก็ มันเอาว่างไว้ก็ตกก็เลยมาจับเอาดอกไม้เข้าไปไว้ในเฮียนก็เลยไป เว้า ผู้มันห้องผู้นั่นละ หลวงปู่นี่ละ
เออ
ว่าเขามาผงค่ายแล้วจังจันจังชี่เขากระช่วงกระเช่าแล้วเลยว่าจังชี่
อ๋อครับ
วัดกลางคืนมาฝันมาฝันที่เนี่ย
อืม
คืนเนี่ย ฝันว่าห่อผ้ามันเนี่ยอยู่เนี่ย
ห่อผ้าอ้ายเนี่ยวันเถอะไป
มันบ่มีห่อผ้าดิ
มันมามันบ่มีห่อผ้าติ
ห่อผ้าผ้าไปมุ่นผ้าไปมุ่นผืนขาวๆมันชี่ล่ะ
ครับ
อันคือผ้าไปมุ่นเฮาอันเช็ดนานี่ละ
ครับ
บ้านเนี่ยเอากองไว้ โอ้ยนี่ลืมผ้าบ่ว่าสั่นฝัน
อืม
มันลืมผ้าลงไว้ ก็เลยมา มันคือม้วนงอกพันขอลอยอยู่ว่าสั่นก็เลยมาบ่ายเบิ่ง
ครับ
มาหมายลงมาหลด เอามันคือมีเลขอยู่นี่ผ้าอีหยังคือมีเลขหกตัวเดียวเลยวางที
โอ้มีเลขหกบาทนี่ติ
มีเลขหกตัวเดียว ผ้าจังไหนจังจังที่ว่าสั่น บ้านนี้เรา ปรากฏว่าคือจังไม่ได้นั่งก็ขอไปในเฮียน มันเลยหูเมีย
อืม
ว่ามันสิบอกเลขบอกว่าสั่น
แต่ว่ามีให้เลขหกตัวเดียวติ
มีเลขหกตัวเดียวก็เลยมาตีมันเนี่ยเป็นชี
เออ
บ้านก็มาตีเลขใส่หกตัวนี้ล่ะ
โอ้
ห้ามันอัน เทพดาเพิ่นให้เลข ให้ฝันเกี่ยวกับอันนี้ห้ามันเป็นชี
อืม
เลขหกมันก็เป็นเลขหกแล้วมันจะเป็นชีหกจะตีว่าซั่นก็เลยไปเอาอันนั้นมาเบิ่งเอาล็อกมาเบิ่งอีก
อ่า
ว้ายมันก็เข้าโป๊ะเพราะเป็นหยังเลยเว้ย
อันนี้ก็เขาคือกันติ
เข้าคือกันบ่คักเอาล็อกตู้จานมาเบิ่งได้บัด
อ่า
โอ้ยก็46โมงกงคือกันล่ะเว้ย
โอ้ล็อกตู้จานจันดีมันบ่ครับ
เออ เออ โอ้ยมันก็สิบ่แม่นอยู่บ่เนาะ <laughs> ปาที่ว่าซั่นเดียว
เออ
มันก็เป็นจังล่ะครับบัดนี้
อ่า
เขาว่ามันสิแม่นยันผู้ใดล่ะ ไผน้อนี่มาหยังเนาะบัด
แต่ ให้ย้ำความฝันอีกด้วยเอาเริ่มมาแต่ต้นพุ่นละย้ำว่า
ก็เลยมาตีใส่46 64แต่ว่าเห็นล็อก
ครับผม
ก็เลยเอาล็อกมาเบิ่ง เลขวันอังคาร
ครับผม
มันเลยมี46อี
นี่46อีหลีติ
เออเขาเลยคิดว่ามันสิแม่น
อืม
เออ
บาดนี้เท่าความตั้งแต่ความฝันที่แรก
เออ เออ
นี่35นี่ก็ ฝันเป็นตัวเลขมงกงคือกันมันว่าเอา 35 ก็ได้
เออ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 นั่นล่ะ
35นี่ได้ตั้งแต่ตองวดมันว่าเอา
ต่อตองว่าอันนี้มาผันเหมือนนี้
อัน64นี่เมื่อคืนนี่เนาะ
เออเออ46ดิ
โอ้46โทษโทษโทษได้หลายสี่
เออ เออ ตีมันใส่รถ
โอ้
เป็น46
ตีผู้หญิงที่ห่อผ้ามานี่ติ
เออ เออเพราะมันนั่งอยู่กับห่อผ้าดิ
โอ
ว่ามั้นลืมผ้า
เออ
เออ มันลืมผ้าแล้วอีนี่พระจัน
อืม
มาเปิดบังผ้ามันเป็นเลขหกอยู่ผ้ามันผ้ายังคือมีน้ำเบอร์เลขหกว่าจัน
อืม อืม
เออบานนี้มันจักมันไปอันใดดอกมันหังหูเมียรถ มันปวดเหี่ยวนี่ล่ะ
เออ
ก็เลยมาเหี่ยวว้ามันคือฝันจังซี่เนาะฮอดนั่นมาก็เลยมา คือพ่อก็เลยกินของง่ายกันยังแล้วก็เลยเอาล็อกมาเบิ่งโอ้ยมันมี46อีดีตัวมันสิบ่แม่นอยู่บ่ก็เลยว่าจังซี่ เอาแม่นบ่แม่นก็เขียนไว้ว่าซั่นแล้วก็เขียนไว้คือเก่านั่นแหละ
เออ มาเขียนไว้ติ
เออบาดนี้เอาล็อกคือพ่อล็อกของตู้จานจันทีของเราสิมี46บ่วันมี46คือกัน
โอ้
เขาล็อกของเราเลย
อันล็อกตู้จานอยู่ไสเนาะเอา
นี่อยู่นี่ล่ะ
ขอเนี่ยเพิ่นหยังมาถ่ายไว้ให้เพิ่นเขาล็อกพ่อใหญ่จานพอดีติเอา
เขาล็อก ตู้จานพอดี
เดี๋ยวเอาพี่น้องเฮาเบิ่ง เด้อเอา
เห็นบ่เห็นบ่
เออเห็นอยู่เห็นอยู่
เนี่ย
นี่แหละครับท่านผู้ชมคือล็อกของพ่อใหญ่จันดีครับล็อกนี้ส่วนมากกะ เขาครับช่วงนี้เขามาตลอดครับเขาทั้งล่างทั้งบนครับพี่น้องกะ มาคู่ใดกะลองเลือกไปครับเลือกไป ไว้สักคู่หนึ่งหรือสองคู่ก็ได้ครับมาตัวใดเพราะว่าเขามาตลอดครับแต่มันหลายคู่ครับ อันนี้ก็ให้ไว้เพราะเป็นแนวทางนะครับพี่น้องได้ให้พี่น้องเอาไปวิเคราะห์เอาครับ กะทางแอดก็บ่สามารถที่สิ เลือกให้ได้ครับว่าตัวใดมันสิเข้าสิบ่เข้าครับอันนี้การให้อยู่ที่ ดุลพินิจของพี่ของน้องครับให้โปรดใช้วิจารณญาณครับ ในการรับชมครับ เพิ่นเขียนไว้16 กุมภาพันธ์ 46ครับ ลงมานี่ม้วนนี่ที่หลายๆตัวนี่ เพิ่นบอกว่าเลขที่ออกทั้งล่างทั้งบนว่าสั่นเพิ่นว่า
อืม
เลขออกในงวดต่อไปว่าสั่นคืองวดนี้แหละครับพ่อหมายเพิ่นมาเฮ็ดลอกไว้ ประมาณ4041ครับ43 44 45 46 47 49นี่ คือสีเน้นทั้งล่างครับ49 29ครับ
อืม
มาก็มี20 22 24 25 26 27 28 29ครับ
อืม
หลักเก้าก็มี90 91 92 93 95 96 97ครับ แต่ว่าเพิ่นเน้นไว้ทั้งเทิงนั้นมี98อยู่ครับ อันนี้เลขร่วมครับ
98นี่ อย่าเผลอได้98
98นี่คันมาลางแม่นบ่เอาที่เพิ่นว่า
อืม เออมาลางมาลาง
ถ้ามาลางว่าสั่นพี่น้องครับ
อืม เออ มาลาง98อย่าเผลอเพราะว่ามันเป็นคล้ายๆเคียงๆอยู่แหละแม่ 98 นี่
ครับครับครับ
เออ
เอา
อืม
กา โอเคเนาะ
อืมฮะ
พี่น้องก็คือสิเห็นหมดแล้วล่ะครับอันนี้ก็ได้กะ
อืมอืมอืม
ขอบคุณคุณตาครับขอบคุณหลายๆครับสำหรับ
เออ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 
เลขแนวทางงวดนี้ก็ได้ครับ
อืม
นี่แหละครับท่านผู้ชมพี่น้องกาล่องเอาไปวิเคราะห์เอาครับผิดถูกก็อย่าว่ากันครับทุกอย่างมันมีความ เป็นไปได้ทั้งนั้นแหละครับ ถ้าถูกใจพี่น้องก็จังนำไปลงทุนนะครับเด้อถ้าบ่ถูกใจก็ บ่เป็นหยัง
อืม
ผิดถูกก็อย่าว่ากัน
เอาเป็นตัวแนม
ครับอันนี้มันเป็นเลขแนวทางแค่นั้นครับก็บ่มีผู้ใดโหเนาะถ้าโหคุณตาแล้วก็ซัด ขายหน้าพุ่นแล้วเราไปใส่เลยแต่ว่าอันนี้ <laughs> เรากับบ่โหคือกันล่ะครับเพียงแต่แนวทางเท่านั้น
มันเป็น เออ เออมันเป็นเลข
ให้ไว้เป็นแนวทางครับ
มันเป็นเลขติด
ครับให้ใส่วิจารณญาณในการรับชมครับ ถ้าถูกใจพี่น้องก็อย่าลืมนะครับฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากรายการดีๆของทางช่องขอบคุณครับสวัสดีครับ